ทุกคนวันนี้เราพามาเที่ยวคาเฟ่ค่ะ อยู่ฉะเชิงเทราใกล้ๆกรุงเทพเรานี่เอง เขามีชื่อว่า Doo Pla Cafe ร้านน่ารักมาก บรรยากาศดีสุดๆ เขามีหลายโซนเลยนะทุกคน จัดมาแบบแนบชิดธรรมชาติทำเราฟินสุดๆไปเลย เขามีบ่อปลาขนาดใหญ่ ปลาในบ่อก็มีหลากหลายสายพันธุ์ ไม่ใช่แค่คนที่รักธรรมชาติจะเพลินนะ คนที่รักสัตว์ก็คงต้องฟินไปตามๆกัน พาเดินชมกันจนเหนื่อยแล้ว ขอเติมพลังด้วยของหวานซะหน่อยนะ เขามีเครื่องดื่มให้เลือกเยอะแยะเลยนะ รวมถึงของหวานด้วยขนมเค้กนี่ละลานตากันเลยทุกคน แต่ละอย่างน่ากินมาก เขามีแต่กินคาวแล้วก็กินหวาน แต่อย่างเราเนี่ยสวนกระแสคนอื่นเลย กินของหวานก่อนของคาว และเมื่ออาหารที่เราสั่งมาครบแล้วก็เริ่มกันเลย ทุกคนดูสิ น่ากินทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นตำไทยข้าวโพด ผัดไทยสดกุ้งตัวใหญ่ๆกันเลยทุกคน
กุ้ง
แล้วรสชาติของเขาอร่อยมาก เราชอบสุดๆ กินแบบไม่วางช้อนกันเลยค่ะ และต่อด้วยเมนูเด็ดของเขาอีกอย่างก็คือข้าวผัดน้ำพริกปลาทู ทุกคนมันอร่อยมาก ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เรากินแบบไม่วางช้อนกันเลย มาต่อกันที่เมนูต่อไปเลยค่ะ กุ้งแม่น้ำทอดกระเทียม กุ้งเขาไซส์ใหญ่มาก กินแบบจุใจกันไปเลยค่ะ และที่ที่เราจะพาต่อไป เขามีคาเฟ่แมวด้วยนะคะทุกคน ทุกคนดูน้องแมวเขาสิ น่ารักทุกตัวเลย น้องแมวเขาเยอะมาก มีตัวไหนบ้างที่ไม่น่ารัก เอาปากกามาวงเลย เราบอกเลยนะว่าคนทาสแมวอ่ะห้ามพลาดเลย ดูพี่เขาให้อาหารสิ แย่งกันใหญ่เลย พร้อมใจกันกิน พร้อมใจกันน่ารัก เราเนี่ย happy มากๆเลย ไม่คิดเลยอะว่าคาเฟ่นี้เขาจะมีแมวน่ารักน่ารักเยอะเต็มไปหมดเลย เราบอกเลยนะว่าใครที่มีโอกาสได้มาที่ฉะเชิงเทราหรือผ่านมาแถวนี้ ต้องห้ามพลาด ต้องแวะมาดูความน่ารักของน้องๆนะ ดูอย่างตัวนี้สิ หน้ามี3สี เป็นแมวระดับประกวดทั้งนั้นเลย น่ารักน่าหมั่นเขี้ยวทุกตัวเลย เจ้าตาสีฟ้าตัวนี้ก็หายากนะ โอ้ยมองไปทางไหนก็น่ารักตะมุตะมิกันทางนั้นเลย อยากจะกัดหูสักที หมั่นเขี้ยว สำหรับเราบอกเลยอยู่ในห้องนี้คือเพลินมาก แป๊บเดียวเองผ่านไป3ชั่วโมงแล้ว ถ้าไม่ติดว่ามีนัดต่อ เราบอกเลยเราอยู่ที่เนี้ยได้ทั้งวัน น้องๆที่เนี้ยน่ารักทุกตัวเลย หยิบจับให้เราอุ้มตลอดเลย ตัวเล็กตัวใหญ่มีเต็มไปหมด แล้วตัวนี้สิขี้อ้อนสุดๆ ไม่ได้แล้วไม่ได้เลยบอกเลยทุกคนใครอดใจกับความน่ารักของน้องๆพวกนี้ไหวบ้าง และยังไม่หมดนะทุกคนโซนปลาเราก็แวะให้อาหารปลาก่อนกลับด้วย ถ้าแฟนเราไม่ลากเราออกมาจากห้องน้องแมวไม่มีทางเลย เราไม่มีทางได้ออกมาข้างนอกแน่ๆ อย่าลืมนะทุกคนเราแนะนำเลยคาเฟ่นี้ อาหารอร่อย แล้วก็มีสัตว์เยอะแยะเลยนะ นอกจากปลาแล้วก็แมวเขายังมีสวนสัตว์ด้วย ร้านเขาเปิดทุกวันนะทุกคนตั้งแต่9โมงจนถึง6โมงเย็น อย่าลืมตามกันมานะทุกคน